ค่ะ คลิปนี้ก็อยู่กับสาวปานกกอกนะคะ วันนี้ก็จะส่งออเดอร์ลำไยนะคะ เพราะว่าเมื่อวานนี้ไม่ได้มานะ ฝนมันตกนะคะ ไม่ได้มาขึ้นให้ FC นะคะ วันนี้ก็เตรียมพร้อมส่งนะคะ เป็นลำไยปลอดสารพิษนะคะ ไม่ได้ใส่สารใดๆนะคะ สดๆจากต้นนะคะ เก็บวันนี้ส่งวันนี้นะคะ ก็มีลูกค้าบางท่านนะคะ บอกว่าลังกระแทกนะคะ เน่านะคะ มีนะคะ ส่งไป ลองส่งไปดูก็มีเน่าบ้างอะไรบ้างนะคะ ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ นี่ค่ะ จะรีบส่งนะคะ วันนี้พรุ่งนี้เนาะ FC นะคะ เดี๋ยวรอรับเนาะ ค่ะ เดี๋ยวจะทยอยส่งนะคะ แอดไลน์มาหาสาวปานได้นะคะ ที่เบอร์โทร 0802105848 นะคะ เป็นทั้งเบอร์ไลน์และเบอร์โทรศัพท์นะคะ 0802105848 นะคะ วันนี้ก็จ้างเขามาขึ้นให้นะคะ ขึ้น เพราะว่าสาวปานก็ขึ้นก็ ถามว่าไหวไหม ก็ไหวอยู่ แต่ยังไงล่ะ นี่ตัวเล็กก็มาด้วยนะคะ บางทีมันก็สูง มันก็ลื่นนะคะ หิวข้าวเหรอ กินข้าวกับอะไรลูก ข้าวโรยเกลือเหรอ หือ หนูกินข้าวเปล่าเหรอ <laughs> เดี๋ยวรีบหาค่ารถไปกรุงเทพฯเนาะ เราเนาะ ค่ะ เหลืออีกประมาณเก้าต้นนะคะ ยังไม่ได้ขึ้น นี่ เดี๋ยวเราจะทยอยขึ้น ทยอยขึ้นนะคะ พรุ่งนี้อีกนะคะ เราจะขึ้น 3-4 วันติดเลยนะคะ เพราะว่าขายางเสร็จแล้ว ถ้าฝนไม่ตกนะคะ นี่ก็แดดเริ่มออกแล้วนะคะ ลำต้นก็แห้งแล้วนะคะ ลำต้นแห้งแล้ว ขอยังละเก็บ
เนี่ย หันปากกาด้วยได้มั่ง ยายไปเก็บเอาเด้อ ถุงมาบานดูโห ล่นโหยไปทั่วหัวไปเหรอ
ถ้าหักหาใหญ่เลยบ่เย็น ถ้าละฟันใหญ่เลยบ่
ใหญ่แล้ว เอามาลงทีละหลายเนาะ อย่าลงทีละน้อยได้ มาลงหลายเบิด งานน้อยเอามัน อย่าพะงาน
ตัดกิ่ง ตัดกิ่งลงนะคะ ลูกเขาก็จะใหญ่ๆประมาณนี้นะคะเนี่ย นี่ค่ะ แล้วเราก็จะไปตัดกิ่งออกนะคะ แล้วก็จะส่งให้ FC นะคะ ทุกคนรอนะคะ ยิ่ง เตรียมส่งออเดอร์ เราจะทักหาเพื่อนอีกทีนึง มีแต่ลูกใหญ่ๆ โตๆ ทั้งนั้นเลยนะคะ ทุกคน กินได้เลยนะคะ นี่ค่ะ อ่ะ นู่นตัวเล็ก เดินสำรวจ ต้นนี้จะหมดแล้ว เหลืออยู่กิ่งหนึ่ง นั่น แล้วกิ่งนี้ กิ่งนี้ หมดต้นเลย หมดไปแล้วหนึ่งต้นนะคะ เหลืออีกเก้าต้น FC แอดไลน์มาหาสาวปานได้นะคะ 0802105848 จ้า ทุกคน แม่ก็เก็บลูกที่มันร่วงนะคะ ร่วงอันนั้น เก็บไปกินนะคะ มันจะค้างแต่มื้อนั้นบ่ ค่อยไม่ได้เก็บลงมาเนาะ พูงอันนั้นเนาะ ตัวเล็กกินข้าวโรยเกลือ <laughs> มาเก็บลำไย กินข้าวโรยเกลือ อย่าลืมแอดไลน์มาหาสาวปานนะคะทุกคน PPFC นะคะ เออ มันมีตันทางค่ะก็พ่อ อ่ะ ค่อยๆ หย่อนลงมา เออ ปล่อยเลยเย็น ปล่อยเลย เดี๋ยวยังเอ็ดเอง
เอาสะพานมาดีกว่า มันที่ดี
มานี่มา โอเค มัดไว้นั่นละ เดี๋ยวหักก่อน มา
ไงมันเบิด